ครับวันนี้เราจะมาทดลอง ถอดขาจักรยาน นะครับผมได้สั่งซื้อตัว เขาเรียกขาดูด นะครับขาดูดตัวดูดขาจักรยาน นะครับซื้อมาจาก Shopee นะครับรวมอุปกรณ์ ชุดรวมๆนะครับก็คือ ในหนึ่งชุด ไม่ถึงสองร้อยบาท ก็ไม่เคยทำนะครับ ลองซื้อมาแล้วว่าจะลองทำลองถอดขาจักรยานดู นะวิธีการถอด นะก็คือสังเกตตัวดูดมานะครับนี่ ตัวดูดขา จริงๆมันก็จะมี อุปกรณ์อยู่สองอย่างเนี่ยเป็นน็อตหมุนเข้าหมุนออก ลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับ หลักการก็คือไอ้ตัวเนี้ยจะไปดัน ดันน็อตตรงนี้ เพื่อให้ขาตัวนี้หลุดออกมานะครับโดยมีตัวนี้ยึดกับขาไว้ก่อน นั่นหมายความว่าตอนที่เราจะทำให้มันดูด เราก็ ต้องขันเข้าไปแต่ไม่ต้องให้ดันขึ้นมาสุดนะครับรุ่นของผมเพราะตรงนี้มันเป็นน็อตหัวน็อต ครับก็เหลือไว้เดี๋ยวเราต้องหมุน หมุนตรงนี้ให้เข้าไป ในเกลียวของขาจักรยานก่อน นะครับแล้วที่จะต้องมีก็คือประแจเบอร์สิบหก ครับ แล้วก็อันนี้อีกตัวเพื่อช่วยในการขัน จักรยานอันนี้ขันขาด้านซ้ายก่อนนะครับ หลักการก็หมุนตามเข็มนาฬิกาปกติ นะหมุนตามเข็มก็คือ แน่น นะครับ อ่ะวิธีการก็ง่ายๆครับเนี่ยครับ แล้วก็หมุนเข้าไป อ่าอันนี้เข้าไม่ได้เพราะว่ามันจะมีน็อตตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ให้เราขันออกก่อน ขันซ้ายนะครับขันออก อ่าหลุดละ นี่ครับ ก็จะมีน็อตยึดตัวนี้ยึดแกนเป็นตัวยึดแกนขาจานออกก่อน ก็ใช้ตัวดูดอย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้อย่าเพิ่งขันเข้าสุดมาเสมอตรงขอบให้เหลือช่องว่างข้างในไว้หน่อย หมุนตรงเกลียวตัวดูด นะครับให้มันเข้าไปในขาจานก่อน หมุนเข้าไปให้สุด นะครับเท่าที่จะสุดได้ นี่ ก็ใช้ตัวนี้ช่วยหน่อย ต้องให้แน่นก่อนนะครับให้สุดให้แน่น อ่าเนี่ยสุดละพอตึงมือ เสร็จแล้ววิธีจะดูดมันออกก็คือหมุนอันนี้เข้า ให้มันไปดันแกนกลางเดี๋ยวมันจะดูด ดึงดูดออกมา ก็หมุนในทิศทางเดียวกัน อ่า เนี่ย ดูดละ เนี่ยตัวดูดใช้แบบนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็ เอาอันนี้ออกได้ ได้แล้วครับแค่นี้นี่คือวิธีใช้ตัวดูด นะครับดูดขาจักรยาน เวลาประกอบก็ประกอบ คืนเหมือนเดิม นะครับอันนี้ผมดูดดูดออกมาให้ดูนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับซื้อมาชุดนี้ผมไม่ได้ขายนะครับแต่ลองซื้อจากส่งจากจีนใน Shopee ก็ใช้ได้นะครับมีอุปกรณ์ตัวดูดอันนี้น่าจะขันลูกโซ่ ก็ยังเรียนรู้เครื่องมือแล้วมีตัวปลดโซ่ด้วยถือว่าคุ้มครับไปลองซื้อมาใช้ดู